กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องดันเกิดใหม่เป็นสุดยอดวายร้ายหมายเลขหนึ่ง ขอบคุณเพจแปลไม่หลับไม่นอนด้วยนะครับ ไปกดไลค์กดติดตามเขาได้นะครับ เจ้าวิญญาณที่โดดเดี่ยวเอ๋ย จงรับคำสั่งระดับสูงสุด แล้วถือกำเนิดเป็นหนึ่งในสี่จอมมาร อืม ที่นี่มันที่ไหนกัน ฉันจำได้ว่าตอนนี้ฉันกำลังเล่นเกมอยู่นะ หลังจากผ่านไปสองวันสองคืนในที่สุดฉันก็ฆ่าบอสชั่วร้ายได้ จากนั้นทุกอย่างรอบตัวฉันก็มืดลงและฉันมาอยู่ที่ตรงนี้ได้ไง <coughs> ทำไมรู้สึกหายใจไม่ค่อยออก แย่ละ ต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ก๊อกก๊อกก๊อก ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นไปหรอก ท่านเพียงแค่หลับไปแค่คืนเดียวเอง หืม อะไรเย็นๆ นุ่มๆ แบบนี้ ในที่สุดท่านก็ฟื้นขึ้นมาสักที ทั้งที่พวกเราเพิ่งแต่งงานกันแท้ๆ ท่านผู้นำ ท่านทำให้ทุกคนต้องมาเสียใจเพราะท่านนะ ออกไปนะ เธอเป็นใครเข้ามาตอนไหนเนี่ย ช่างโหดร้ายนัก ข้าเป็นภรรยาของท่านนะ ท่านจำข้าไม่ได้เหรอ ภรรยาของฉัน เธอเป็นภรรยาของฉันจริงๆงั้นเหรอ ช่างเป็นผู้หญิงที่งดงามจริงๆ แต่ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับเธอหรอกนะ ช่วยบอกวิธีออกไปจากที่นี่ให้ฉันด้วย พรุ่งนี้ฉันมีเรียนแต่เช้า สวยแบบนี้ก็ต้องศัลยกรรมอยู่แล้วล่ะ แน่นอนว่าเธอต้องหมดเงินไปเยอะมากแน่ แต่ฉันไม่เคยสัมผัสผู้หญิงที่สวยแบบนี้มาก่อนเลยนะ ข้าเข้าใจแล้ว ในเมื่อท่านสามีอยากทำในสิ่งที่ผู้ชายปรารถนา พวกเราจะแค่นอนอยู่ด้วยกันเฉยๆแบบนี้ได้เยี่ยงไร หา ในเมื่อข้าเป็นภรรยาของท่านแล้ว ข้าก็ต้องดูแลปฏิบัติต่อสามีก่อนสิ เจ็ดสังหารทำลายกองทัพหมาป่าแห่งความโลภ ดวงดาราส่องแสงระยิบระยับล้อมจันทรา นี่มันมีตัวอักษรเรืองแสงปรากฏขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ช่างคุ้นเคยอะไรเยี่ยงนี้ ฟิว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 ฟุบ จับไว้ได้ เหลยเป้ชี ศิษย์นศิษย์นิกายกงถง เจ้าสำนักเฉิน เฉินวู่จิน เฉินวู่จิน ได้ทำความชั่วเลวทรามมามากและผู้คนมากมายต่างต้องการลงโทษเขา ข้าได้รับคำสั่งจากปรมาจารย์ทุกท่านให้ตรวจสอบดูศพของเขา อย่ามาทำให้เขา อย่ามาทำให้ข้ารำคาญเสียจะดีกว่า อย่าให้มันมากเกินไปนัก ในวันนั้นพวกเจ้าก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือ ว่าลูกชายของข้าตายไปแล้ว หากพวกเจ้ากล้ามารบกวนความสงบสุขของลูกชายข้า ก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือน ฮึม ตอนนี้พลังวิญญาณของพวกเจ้าสองคนก็ไม่ต่างอะไรจากคนพิการหรอกนะ เจ้ายังคิดว่าตัวเองยังเป็นเจ้าสำนักของนิกายควบคุมวิญญาณอีกหรือไง แค่ตัวเองก็ยังไม่มีปัญญาปกป้องเลย ฟุบ รอให้ข้าสับศพของเฉินวู่จินจนเป็นชิ้นๆก่อน แล้วข้าค่อยมาจัดการพวกเจ้าสองผัวเมียทีหลัง ตุ่ม อ้า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แรงกดดัน วิญญาณมหาศาล นี่มันอะไรกัน ช่างรุนแรงยิ่งนัก ดูตรงนั้นสิ นั่นมัน เฉินวู่จิน นี่มันเกิดอะไรขึ้น เขายังไม่ตายอีกเหรอ เอ่อ ช่างทรมานเหลือเกิน จูบกับผู้หญิงคนนั้น อย่างกับดื่มน้ำเข้าไปเป็นสิบตัน ไม่ไหวแล้ว คลื่นไส้อยากจะอ้วก วูจิน วูจิน เจ้าลูกชายของแม่ หูจินเจ้ายังไม่ตายจริงๆด้วย แม่ขอดูหน้าลูกให้ชัดๆหน่อย ฮะ หูจิน ลูกฟื้นกลับมาได้อย่างไร หูจิน ยือ หูจิน อย่าเข้ามานะ ฉันไม่ได้ฝันไป และก็ไม่ได้ตาฝาดด้วย ดูจากเสื้อผ้าของพวกเขาแล้ว และเสื้อผ้าของฉันอีก มันเหมือนกับเกมที่ฉันเล่น ไปเป็นผู้บ่มเพาะพลังเพื่อยึดครองโลก อย่าบอกว่าฉันเข้ามายังต่างโลกนะ และร่างของเฉินวูจินนี้ก็คงเป็นตัวร้ายที่ถูกตัวเอกในเกมฆ่าตาย ให้ตายเถอะ มีโอกาสได้ข้ามมาต่างโลก ทั้งที ดันมาเป็นตัวร้ายซะงั้น ฉันอุตส่าห์เล่นเกมสองวันสองคืน เพื่อที่จะฆ่ามันให้ได้ ตัวละครก็มีมากมาย ทำไมต้องเป็นเจ้านี่ด้วยฟ้า ข้าละไม่ชอบมันจริงๆเลย นี่มันเป็นความโชคร้ายของโชคร้ายจริงๆ เฉินวูจิน ผู้นี้ต้องฝึกวิชามันมาแน่ ศิษย์พี่ใหญ่ เฉินวูจินมันดูแปลกๆนะ ฉวยโอกาสตอนมันเผลอ นี่แหละฆ่ามันทิ้งซะ ฟู ฟู เป็นไปได้อย่างไร หืม เจ้าไม่แหกตาดูหรือ ว่าข้ากำลังอารมณ์เสียอยู่นะ ทำไมมันถึงวาดอักขระที่ทรงพลังแบบนี้ได้ยังไงกัน เจ้าคิดว่าที่ข้าทนเล่นเกมมาทั้งชีวิตเพื่ออะไรกัน ในเกมนี้จะใช้พลังวิญญาณให้แข็งแกร่งมากที่สุด คืออักขระวิญญาณ อักขระวิญญาณจะสื่อความหมายที่ลึกซึ้งเชื่อมต่อสวรรค์และปฐพี แม้แต่ปีศาจและทวยเทพก็ตาม ยาเออจิตวิญญาณรวมเป็นหนึ่ง จงทำลายทุกสรรพสิ่ง ศิษย์พี่ เลย เลยเปซี่ เลยเปซี ไปฆ่าเจ้าสารเลวนั่นซะ ชินวูเจิ้น เจ้าชาติชั่ว พวกเราต้องล้างแค้นให้ศิษย์พี่ ในเมื่อตอนนี้ข้าก็อยู่ในเกมสินะ เป็นแค่พวกตัวประกอบ เอ็น พี ซี ไม่ต้องให้ข้าลงมือเองหรอก จงออกมา เหล่าข้ารับใช้ของข้าเอ๋ย ร่า เอื้อ เจ็บเหลือเกิน พวกสวะแค่นี้ ไม่คณามือของข้าหรอกนะ ฮึม รีบเก็บกวาดเร็วๆเข้า เอาซากพวกมันไปเผาทิ้งในป่าเลย ครั้งนี้ลูกของพวกเราฆ่าคนไปมากมายขนาดนี้ รอบนี้เหล่านิกายใหญ่ๆ คงไม่ปล่อยพวกเราไปแน่ มันช่วยไม่ได้จริงๆ ถ้าลูกไม่ลงมือฆ่าพวกเขา พวกเขาก็ต้องฆ่าพวกเราอยู่ดี มันถึงทำแบบนั้นไป มันก็ไม่จบไม่สิ้นก็จริง แต่ก็เพื่อปกป้องพวกเราและตัว วู่จินด้วย มันก็จริงสำหรับข้าแล้ว การมีชีวิตอยู่ต่อไปสักนิดก็ดีเหมือนกัน แต่หลังจาก วูจินฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง เขาดูแปลกๆ ไม่เหมือนวูจินคนเดิมใช่ไหม ชีวิตข้าในตอนนี้และตัวข้าในเมื่อก่อนก็ไม่แตกต่างกัน ในชีวิตก่อนหน้านี้ เฉินวู่จินเป็นเด็กบ้านนอกและมีฐานะปานกลาง เขาเรียนจบมหาวิทยาลัยก็ตายทันที ในชีวิตนี้ ฉินวู่จินเป็นตัวร้ายและกำลังแต่งงานกับคู่หมั้น ก็ถูกดาบแทงจนตาย บ้าจริง ข้าอุตส่าห์ได้มาต่างโลกทั้งที ดันเกิดเป็นฉินวู่จิน ข้าอุตส่าห์สนับสนุนโดยการเติมเงินให้บริษัทเกมไปตั้งเยอะ แต่ดันมาทำกับข้าแบบนี้ รึไง มาทำกับข้าแบบนี้ได้ไง ข้าไม่อยากเป็นแบบนี้ เจ้าก็หยุดพูดจาไร้สาระได้แล้ว ข้าจะออกไปแล้ว ท่านสามี เจ้าโผล่ออกมาจากไหนเนี่ย หึ นี่มันอะไรกัน ทำไมท่านถึงทำตัวห่างเหินกับข้าแบบนี้ ถึงเจ้าจะดูสวยมาก แต่ก็รังสีน่ากลัวออกมายังไงก็ไม่รู้ ก็ข้าเป็นระบบไง ก็เลยต้องติดตามเจ้าตลอดเวลา ระบบ ใช่แล้ว พวกเขาเป็นคนพาเจ้าเข้ามา เข้ามาเกมนี้จอมมาจอมวายร้ายอยากเป็นพระเอกสักครั้ง ระบบวายร้าย พระเอกถูกพาเข้ามากับคนละเกมที่พระเอกเล่น ตัวร้ายที่ถูกฆ่าได้ฟื้นกลับมาจากความตายอีกครั้ง และได้กลับมาจัดการสิบสามนิกายใหญ่ ในที่สุดเจ้าก็ได้กลายเป็นนายเหนือหัวผู้ปกครองในใต้หล้า เป็นเนื้อเรื่องที่ข้าประทับมากจนน้ำตาของข้าไหลไม่หยุด อืม อ่อนแอดอ่อนแอด ทำไมระบบอย่างเจ้าถึงมีรูปร่างเหมือนมนุษย์แบบนี้ล่ะ เจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับตัวข้าไปหรอก เจ้าเป็นผู้เล่นที่สามารถผ่านระดับยากได้ทุกด่านภายในเวลาอันสั้น ยังไงเจ้าและข้าก็ต้องมาร่วมมือกันเพื่อพัฒนาเกมนี้ต่อไป แล้วถ้าข้าไม่เข้าร่วมมือด้วยล่ะ ผู้เล่นที่ผ่านระดับยากก็มีเยอะแยะ และทำไมเจ้าถึงเลือกข้าล่ะ หรือว่าเจ้าจะลืมไปแล้วหรือไง ว่าตัวเองเข้ามาในเกมนี้ได้ยังไง ความรู้สึกนี้มันอะไรกัน เจ้าน่ะตายไปแล้ว ดังนั้นวิญญาณของเจ้าจึงเข้ามาสู่เกมนี้ และข้าก็เป็นคนเลือกเจ้ามาเอง ความรู้สึกที่เจ็บหัวใจเหมือนตอนนั้นนี่ ถ้าไม่ให้ความร่วมมือกับข้า แล้วก็ แล้วก็ข้าคงตัดสินใจว่าเจ้า เจ้ามันไม่มีประโยชน์กับเกมนี้แล้ว และหลังจากนั้นเจ้าก็จะ <laughs> ไป ตายอย่างแน่นอน ตกลง ตกลง ข้ายอมร่วมมือแล้ว ข้ายอมร่วมมือแล้ว พี่สาวระบบสุดสวย สวยที่สุดจนข้าไม่รู้จะเอาคำอะไรมาเปรียบได้เลย เขินนะตะบ้า ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว เชิญตอนนี้เจ้าดีใจไปก่อนเถอะ รอให้ข้าเข้าใจกฎของเกมก่อน จากนั้นเจ้าก็จะบังคับอะไรข้าไม่ได้แล้ว ไม่ควรอยู่ที่นี่นาน พวกเราไปกันเถอะ หา อะไรนะ แล้วพวกเราจะไปที่ไหน แน่นอนว่าก้าวแรกของนายเหนือหัวผู้ปกครองใต้หล้าอย่างเจ้า ก็ต้องเป็นการประลองยุทธ์ที่กำลังจะจัดขึ้น เจ้าได้ยินข่าวไหม ปีศาจเฉินหวูจิ้นมันฟื้นชีพขึ้นมาแล้ว ข้าได้ยินแล้ว และเขายังฆ่าลูกศิษย์สามสิบ สิบสามนิกายด้วย เมืองฉงโจว จั่วตระกูลไป เป็นไปไม่ได้ เย่ฉินหลิง ได้ฆ่าฉินวู่จิ้นไปแล้ว และเขาจะฟื้นคืนชีพได้อย่างไร คุณหนู นี่มันเป็นเรื่องจริงนะ ข่าวนี้ถูกกระจายไปทั่วเมืองแล้ว และอีกอย่างเขายังฆ่าศิษย์สิบสามนิกายไปด้วย บางทีฉินหวู่จิ้นอาจใช้ทักษะต้องห้ามก็ได้ แย่ละ ข้าจะทำยังไงดี เย่ฉินหลินได้เข้าร่วมงานประลองยุทธครั้งนี้ด้วย ฉินฮู่จิ้นอาจจะวางแผนทำร้ายเขา และเขาอาจใช้กลยุทธ์อุบายชั่วร้ายก็ได้ เสี่ยวโหล ไปเก็บของใช้จำเป็นมา พวกเราจะเดินทางไปงานประลองยุทธ ค่ะ ข้าอยากเห็นจริงๆ ว่าปีศาจฉินหูจิ้นมันจะมีกี่ชีวิตกัน บุตรสาวตระกูลไป๋ ไป๋เสี่ยวซิง จบแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่นะครับ ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สองนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ และผมจะมาต่อให้นะครับ ส่วนเรื่องอ่าบุตร บุตรแห่งพระเจ้าผู้ถูกทอดทิ้ง เดี๋ยวผมทยอยทยอยทำให้นะครับ เพราะผมหาอ่าเพจเพจแปลไม่ได้นะ ยังไงอ่ะ คือผมต้องเข้ากลุ่มก่อนนะครับ เพราะถ้าทางเพจเขายังไม่แปลมาเลยนะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ให้เจอกันคลิปหน้าครับ